กลับมาพบกับนัทฟอสไนน์ครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับวันอาทิตย์แบบนี้แน่นอนว่ายังมีรายการสโมสรโลกนะผมซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญนะผมที่จะทำให้นั้นมีรอยยิ้มกันได้ด้วยครับใครที่ชื่นชอบชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ทางนัทฟอสไนน์กันไปด้วยละกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้าไปคุยกันเพิ่มเติมก็เพียงแค่เข้ามาที่ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า นะผมเพื่อมารับในเรื่องของแนวข้อสอบของแต่ละวันครับซึ่งไม่ได้มีแค่สโมสรโลกแน่นอนครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นบรรดาวิชาต่างๆนะผมนอร์เวย์นะผมสวีเดนมีมาฝากกันเหมือนเดิมด้วยรวมถึงมีกิจกรรมดีๆเช่นการลุ้นทายผลสกอร์เพื่อรับเสื้อกีฬาแล้วก็รวมถึงการลุ้นรับแก้วเก็บความเย็นด้วยนะครับเพียงแค่เข้ามาทักทายกันนะผมมาพูดคุยกันที่ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า นะผมก็สามารถรับกิจกรรมดีๆไปร่วมสนุกกันได้เลยนะผมนะพี่ทางด้านของบ้านเขียวนะครับเอาละครับสำหรับวิชาวันนี้ก็จะพาไปดูกันนะผมสองคู่เน้นๆเลยนะผมขอพาไปดูกันที่คู่แรกในช่วงเวลาห้าทุ่มกันเลยครับกับรายการฟุตบอลคลับเวิลด์คัพนะฮะทางด้านของยูเวนตุสนะผมตัวแทนจากอิตาลีครับจะเจอนะผมกับทางด้านวีแดดคาซาบลังกาจากตัวแทนแอฟริกานั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของยูเว่นะผลงานที่ผ่านมาในเกมที่แล้วก็เอาชนะอันอายไปได้อย่างท่วมท้นเลยนะครับห้าประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับช่วงนี้ยังถือว่าเกมรุกค่อนข้างดุดันนะผมมีตัวผู้เล่นเนี่ยให้เลือกสรรกลับมาค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับทางด้านของม้าลายในตอนนี้ผลงานก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าไร้พ่ายมาด้วยครับกำลังสานต่อความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเลยนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างวีแดดคาซาบลังกาครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยไปแพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสองประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับวันนั้นถือว่าพวกเขาสอบผ่านนะไม่ได้แพ้ขาดถึงสามสกอร์นะผมแต่โดยรวมแล้วห้าเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้ค่อนข้างแผ่วลงเลยนะครับสำหรับทางด้านวีแดดคาซาบลังกานะครับผมส่วนตัวแล้วในตอนนี้นะผมความพร้อมของทีมครับทางด้านของยูเว่นะผมก็จะได้ทางด้านของโคโรมัวนี่นะครับคีแนนเยดิตรวมถึงด้านของฟรานซิสโกคอนไซซาว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับในเกมที่ผ่านมาส่วนทางด้านของวีแดดคาซาบลังกาวันนี้มีทางด้านของโอเบียงนะครับโมฮัมเหม็ดเรไฮนะครับแล้วก็ทางด้านของไมลูล่ามาเป็นตัวเล่นคนสำคัญในสามแดนรุกในแดนบนนั่นเองนะครับส่วนตัวมองว่าในวันนี้เนี่ยฝั่งทางด้านของยูเวนตุสนะผมมีในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็สกอร์อยู่ในมือค่อนข้างเยอะครับซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจะเล่นเพื่อประคองตัวเองแล้วก็รักษาในเรื่องของสกอร์เอาไว้นะครับในเรื่องของการเพิ่มได้ก็ดีถ้าอย่างนั้นก็ไม่เสียครับผมส่วนตัวมองว่าในเรื่องของโจทย์เองแล้วฝั่งทางด้านยูเวนตุสก็ผมมีโจทย์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าไม่ยากมากนะผมสองข้อเท่านั้นนะเชื่อว่าวันนี้ยูเว่น่าจะรักษามาตรฐานแล้วก็ทำได้ครับสองข้อวันนี้เชื่อว่าวีแดดคาซาบังกาน่าจะไม่รอดนะครับส่วนทางด้านของอีกหนึ่งเกมนะผมในช่วงเวลาตีสองครับราชันชุดขาวนะผมเรอัลมาดริดจะเจอกับปาชูก้านะผมตัวแทนจากทางด้านเม็กซิโกเองนะครับสำหรับมาดริดกับปาชูก้าเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วครับผมในรายการ ไอ ซี ครับหรือว่ารายการอุ่นเครื่องครับเมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับผมเป็นทางด้านมาดริดเนี่ยในยุคอันเชลอตติเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับในเรื่องของผลงานนะผมทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยหลังจากที่ได้ชาเบียลองโซมาคุมเกมนั้นเอานัดแรกอย่างเป็นทางการปรากฏว่าก็ไม่สามารถชนะอันฮิลานได้ครับผมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับแม้ว่าจะมีจังหวะจุดโทษณท้ายเกมครับเฟเดบาลเดเด้เนี่ยยิงไม่เข้านะครับส่วนในเรื่องผลงานก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าทางด้านอันเชลอตติก็ทำมาค่อนข้างดีถึงแม้ว่าจะลุ้น แชมป์ในเรื่องลาลิก้าสเปนแล้วไปไม่ถึงฝันก็ตามนะครับส่วนผลงานนะผมของทางด้านผู้มีอย่างปาชูก้าเองครับก็ถือว่าค่อนข้างลุ่มๆดอนๆนะครับผมโดยเฉพาะในเม็กซิโกช่วงหลังก็มีหลุดเสมอมีหลุดแพ้เห็นบ้าง แล้วก็มีอุ่นเครื่องกับอานาลีไคโรมาด้วยนะผมก่อนที่จะมาแพ้เรดบูลซัสบวกนะผมตัวแทนจากยุโรปอีกหนึ่งเกมอีกต่างหากครับผมวันนี้แน่นอนว่าไปแพ้ซับบวกซึ่งเป็นคู่แข่งในการแย่งในการเลื่อนเขาเรียกว่าเข้ารอบโดยตรงด้วยลำบากแน่นอนสำหรับปาชูก้าวันนี้พวกเขาต้องการสามคะแนนครับแล้วต้องมาเจอกับมาดริดนะครับซึ่งมาดริดเนี่ยก็ต้องการสามคะแนนเช่นเดียวกันอย่าลืมนะผมว่ามาดริดเกมแรกก็ไม่ได้ชนะมานะครับโดยความพร้อมวันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดยังคงไม่มีชื่อของคิเลียนเอ็มบัปเป้จากอาการป่วยนะผมยังขาดอันโตนิโอรูดิเกอร์กาบาคาวอาราบามิลิตาวคามาวิงกาพวกบรรดาพวกนี้เนี่ยยังคงไม่พร้อมนะหลักๆจะได้ดีนฮุยเซนราอูเซนซิโอในเกมรับฟานกาเซียแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนวันนี้ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับส่วนแดนกลางได้เบลลิงแฮมครับผมชูเอมานี่เกมลุกวันนี้ก็น่าจะใช้กอนซาโลกาเซียนะผมกองหน้าที่ยิงได้ในเกมที่แล้วมาเป็นตัวหลักอีกหนึ่งคนครับส่วนทางด้านของปาชูก้าได้ทางด้านของซาโลมอนลอนดอนแล้วก็เคนเนดีมาเป็นตัวเกมลุกนะครับส่วนตัวมองว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นรวมถึงในเรื่องของแท็กติกเองครับผมวันนี้ชาบิลองโซน่าจะเริ่มจับจุดแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ขาดหายไปได้สำหรับเกมที่แล้วเนี่ยพลาดท่าในการที่สังหารจุดโทษไม่เข้าแต่เชื่อว่าวันนี้น่าจะเอาชนะได้อย่างท่วมท้นเลยเพราะว่าพวกเขาต้องการนะครับผมสามคะแนนและต้องการอย่างมากด้วยในเรื่องของสกอร์ครับวันนี้มองทางด้านเรอัลมาดริดได้เลยครับไม่เสียใจแน่นอนนะครับสองวิชาตามนี้ครับผมใครที่ชื่นชอบอยากฟังเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า แล้วผมไปที่บ้านเขียวได้เลยนะครับเพื่อรับในเรื่องของแนวข้อสอบในแต่ละวันด้วยรวมถึงใครที่อยากจะเข้าไปคุยกันเพิ่มเติมไปทำกิจกรรมร่วมทายผลทายสกอร์เพื่อลุ้นรับเสื้อกีฬาสวยๆไปใส่กันก็เพียงแค่เข้าไปที่ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะผมนะในคลาสเรียนของนัทฟอสด้วยครับสำหรับวันนี้นัทขออนุญาตลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ